สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ ที่ร้านขายต้นไม้นะคะ แล้วก็ขายหลาย ๆ อย่างเลย มีทั้งดอกไม้ แล้วก็เป็นร้านอาหารเช้านะคะ ร้านใหญ่มากเลยค่ะ มันมีเอ่อพวกขายแยม ขายของน่ารักน่ารักหลาย ๆ อย่างค่ะ เยอะแยะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย มาหาต้นไม้ไปปลูก โอ้ยอยากปลูกดอกไฮเดรนเยียจังเลย สวยงาม สี่สิบ สวยงามมากพี่น้องเอ๋ย อืมอืมอืม ต้นกล้วยก็มีค่ะ โอ้ยอยากเอาไปปลูกจังเลย ไม่คิดว่าต้นกล้วยจะมีขายในนี้ ถ้าต้นกล้วยมีต้นใบมะกรูดต้องมีแน่เลย หาใบมะกรูดไปปลูกก่อนนะ